ลงเชื้อเห็ดตับเต่า กับต้นกระท้อน อันนี้คือต้นกระท้อนที่เราจะลงเชื้อ และนี่คือเชื้อเห็ด ที่เราผสมแล้ว อันนี้เราก็ขุดข้างๆต้นเลยนะ เห็นราก เจอรากแล้ว เราก็ใส่เชื้อเลย ใส่ไปเลยจุกๆ แล้วเราก็กลบดิน ให้เชื้อมัน คลุกไว้ ให้มันติดกับราก อีกกี่ปีไม่รู้ รอกินเห็ดได้เลย